What are you doing here?
I'm just reading the gas meters.
เป็นกระจกอะค่ะ กระจกสองด้าน คิดถึงโรงเรียนมาก <laughs> คือหลังจากเรียนจบระดับสามนะคะ หลายๆคนเขาก็ไปเรียนวิชาชีพนะคะ บางคนเขาก็ไปต่อระดับสี่เพื่อเข้ามหาลัยนะคะ ส่วนตัวพี่ธนัทเองเนี่ยโอยังคิดยาวเลยอะค่ะ ก่อนอื่นก็จะพาเพื่อนๆนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนทั้งขาไปขากลับเลยนะคะ พาดูห้องเรียนต่างๆ และก็ดอกแจ็คคาเรนด้านะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะเขาเยอะมากเลยนะ เต็มสองข้างทาง แล้วก็ยังที่หน้าสถาบันก็เยอะไปหมดเลยอะค่ะ ก็ม่วงนะคะ ข้างล่างก็ม่วง ข้างบนก็ม่วงอาสิ ดอกเขาเป็นพุ่มๆช่อๆนะคะ ดอกศรีตรัง มีแจ็คคาเรนด้า ดอกศรีตรัง พี่ธนัทชอบเรียนหนังสือ ถึงแม้จะจบแล้วนะคะ ก็อยากไปโรงเรียนค่ะ คือการไปโรงเรียนเราก็ไม่ได้ได้ความรู้อย่างเดียวเนาะ เราได้ประสบการณ์ด้วย ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ไปไปมามาเจอเราในทุกวี่ทุกวัน ได้มีการสื่อสารนะ ทำให้เรามั่นใจตัวเองแล้วก็เก่งขึ้น อย่างพี่ธนัทเนี่ยเห็นไหมกล้าข้ามถนนคนเดียวแล้วนะ เมื่อก่อนไม่กล้านะ เออ เดี๋ยวนี้เก่งค่ะ เก๋ฉายแล้วค่ะ ได้ทราบข่าวจากคุณครูแล้วว่าสอบผ่านนะคะ สงสัยจะได้ไปเที่ยวเก้าโมงแน่ๆเลยค่ะ เนี่ยเก้าโมงสายสามสิบสี่นะคะ เดินมาจากเส้นนี้เดินทุกวันนะคะ เห็นดอกไม้ เพื่อนๆดูนะคะเนี่ย ดอกไม้สีม่วงเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นหลังคาบ้านกันนะคะ ลงจากรถเมล์แล้วนะคะ ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าพอดีเห็นดอกไม้สีม่วงอะค่ะ ก็อยากมาโรงเรียนน่ะ แล้วผ่านหมดทุกวิชาและใช่ว่าพี่ธนัทนี่จะยอมหยุดนะ ยังไม่อยากหยุดอ่ะ ยังไม่อยากหยุดเรียน ลงวิชาอื่นเพิ่มนะคะ วิชาอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้เรียนน่ะ ทุกคน <laughs> เนี่ยดอกแจ็คคาเลนด้ากำลังออก อันนี้หน้าโรงเรียนนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะหน้าโรงเรียน คือถ้าแจ็คคาเลนด้าออกดอกนั่นก็หมายความว่าใกล้ปิดเทอมแล้วนะ เป็นสัญลักษณ์การเตือนเด็กนักเรียนว่า เอ้ย จะขาดเรียนไม่ได้แล้วนะ ต้องรีบแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ พาเดินมาดูนะคะ โห ดอกสีม่วงแล้วกลิ่นเขาหอมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ของการปิดภาคเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่า Jacaranda เริ่มออกดอกเนี่ยมันเหมือนจะเตือนในเด็กนักเรียนว่าให้เร่งมาโรงเรียน เพราะใกล้ที่จะปิดเทอมแล้วนั่นเองค่ะ เช้าเช้านะคะ วันนี้แต่แดดแรง เมื่อเช้านี้ยังหนาวอยู่เลย มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ดอกแคฝอยหรือว่าดอกศรีตรังค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดตรัง จุดเด่นของที่นี่นะ Australia ก็คือ มีดอกไม้สวยๆตลอดทั้งปี ต่างกับบ้านเรานะคะ มีผลไม้ให้ทานตลอดทั้งปีเหมือนกัน แม้แต่นกนะคะ นกนกเขากำลังจะไล่จิกคนขี่จักรยานนั่นน่ะเออ ร้ายนัก กินน้ำนะคะน่ะ จะต้องปิดตาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาไล่จิกเอา เนี่ยเขาเขากินน้ำค่ะ นี่แหละค่ะนกกางเขนหรือว่านกแม็กพายนะคะ แม็กพาย ที่ชอบไล่จิกคน จนประสบอุบัติเหตุนะคะ เขาไม่กลัวคนนะคะหาไล่ตามพี่ธนัทมาแล้วน่ะ ตะกี้เห็นแวบๆลงป้ายรถเมล์ป้ายนี้ตลอดเลย ตอนขากลับก็ฝั่งโน้นนะคะ ไปพาเดินเข้าห้องเรียน ดูต้นไม้นะคะทุกคน สูงใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะ ใหญ่แบบ ได้เป็นกระดานหลายๆแผ่นเลยแหละ สูงไหมล่ะ นู่นงั้นขอตั้งบาเลยนะคะ สีม่วงอีกแล้ว สวยไหมล่ะ นี่พี่ธนัทเข้าด้านหลังนะ ไม่ได้เข้าด้านหน้านะ เข้าด้านหลังมันจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่ง Morning.
ไม่ได้มาโรงเรียนแล้ว ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะโรงเรียนวิชาอะไรต่อ คือไม่อยากห่างโรงเรียนเลยอ่ะ คือสนุกอ่ะ ได้เพื่อน ครูก็ใจดี แล้วเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับอีกหลายๆคน มันทำให้ภาษาของเราเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ พี่นัทเนี่ยภาษาอังกฤษบอกเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่มหาลัยละ คือไม่ไม่จบสักที คือไม่ผ่านนะคะ จนต้องไปบนบานศาลกล่าวเลยนะ <laughs> เพราะว่าจะเอาวุธมาสมัครงานไง อยากเรียนไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ช่วยแฟนทำงานไปด้วย พี่ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหางานแล้วอะค่ะ ทำงานกับแฟน มันก็เป็นผลพลอยได้ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ อยู่บ้านเฉยๆมันก็ได้ทำอะไรงานบ้งงานบ้านนะนะ แต่ว่ามาเรียนมันก็ได้ความรู้อะเนาะ มันก็ดีทั้งสองอย่างอะค่ะ Thank you. ไปแล้วเบอร์สามสี่สำเร็จการศึกษาแล้วทุกคน อุ้ยดอกไม้สวยจัง เนี่ยค่ะ ดอกไม้สีม่วงเพียบ
คือจริงๆก็ว่าจะให้ดูห้องพยาบาลห้องเรียนพยาบาลด้วยนะคะ แต่ทีนี้ไม่ได้ขออนุญาตครูกลัวเขาจะตำหนิเอานะคะ ก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะคะ ไว้ถามเขาก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ที่จะอ่าสอบถามในเรื่องของข้อมูลการเรียนการศึกษาที่ออสเตรเลีย พี่ธนัทก็ยินดีนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ตอนนี้พี่ธนัทก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอคนแปลกหน้าอ่า
Hello, how are you? What are you doing here?
Um, just reading the gas meters.
ปรากฏว่าเป็นคนจดค่าน้ำค่าไฟค่ะ พี่ธนัทก็ไม่เคยเห็นนี่เนาะ ตะโกนถามเสียงลั่นเลย <laughs> เออ นะ เปิ่นไม่เข้าเรื่องเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ ใครจะไปไว้ใจนะ คนแปลกหน้าเราก็ต้องถามเสียงขึงขังไว้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ